Z T V.
ตอนนี้มาอยู่ที่บูธของ Mazda นะฮะคุณผู้ชมครับ แต่ผมรู้สึกว่าดูแปลกตาไปนะครับ ด้วยสีสันใหม่ของเขาหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นสีนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีไฮไลท์อะไรบ้าง แล้วก็โปรโมชั่นอะไรเด็ดๆ มาฝากคุณผู้ชมนะครับ กับผู้บริหารครับผม
สวัสดีครับ วันนี้บูธ Mazda นะครับ เราก็ได้นำรถ Mazda ที่เราทยอยเปิดตัวตั้งแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ รวมทั้งหมด เจ็ด รุ่นด้วยกันนะครับ เป็นรุ่นใหม่ทั้งหมด โดยที่รุ่นที่เปิดตัวล่าสุดในงานมอเตอร์โชว์ในปีนี้ก็คือ New Mazda สาม นะครับ ซึ่ง New Mazda สาม เองเนี่ยมาพร้อมกับสีใหม่นะครับ สีบรอนซ์ แพลทินั่ม ควอตซ์ นะครับ แล้วก็การปรับอุปกรณ์ในทุกๆ รุ่นย่อยนะครับ ทั้งคันเลย แล้วก็ยังคงมีให้เลือกทั้งรูปแบบตัวถัง สี่ ประตูซีดานนะครับ แล้วก็ ห้า ประตู Fastback นะครับ นอกจาก Mazda สาม เองนะครับ อีก หก รุ่นนะครับที่เราเพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ ก็นำมาจัดแสดงในงานครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ Crossover Compact นะครับ เป็น เอส ยู วี แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซึ่งเป็นรถ Crossover เช่นกันนะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ ก็จะเป็น Family เอส ยู วี นะครับ ที่มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็เครื่องยนต์ Clean Diesel นอกจากนั้นก็จะมีตัว Mazda สอง นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ จาก Mazda สอง ก็อย่างที่เรียนนะครับ ก็มาเป็น Mazda สาม นะครับ รวมทั้งสิ้น เจ็ด รุ่นด้วยกันนะครับ ในงาน Motor Show นะครับ เราก็มีข้อเสนอพิเศษนะครับ ก็คือดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีประกันภัยชั้น หนึ่ง มีเรื่องของแพ็กเกจ Mazda Care นะครับ เป็นเวลา สาม ปี มีเรื่องของคูปองน้ำมัน ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ของพรีเมียมนะครับ เป็น Limited Edition เป็นกระเป๋าเดินทางรุ่นพิเศษจาก Mazda ให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็จองในงาน Motor Show เท่านั้นครับ
ใครอยากจะเห็นของจริงเลยก็แนะนำครับมาที่บูธของ Mazda ครับ